และที่โคราชครับพันเอกศักดิ์ชายบุญสอนรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับอบต.ภูหลวงอำเภอปักธงชัยเปิดจุดบริการประชาชนช่วงสงกรานต์อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน เป็นจุดพักรถพักคนด้วยบริเวณด้านหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลภูหลวงก็ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ให้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่จ้างจุดตั้งจุดบริการร่วมกับหน่วยงานนะครับอำนวยความสะดวกบริการน้ำดื่มหน้ากากอนามัย และแก้ปัญหาต่างๆระหว่างเดินทางเพื่อบริการประชาชนที่ต้องการเดินทาง ภาคตะวันออกภาคอีสาน ให้สามารถเดินทางท่องเที่ยวกับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยนะครับ มีแจกต้นกล้าฟ้าทลายโจรต้นกล้าพืชผักต้นกล้าไม้ยืนต้นตามโครงการกิ่งพันธุ์ปันสุขให้กับประชาชนนำกลับไปปลูกและขยายพันธุ์ด้วยครับ